รอบบ่ายค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่า ลมแรงแรงแรงไปเยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันมีบางช็อตที่เข้ามาไม่ดีแล้วก็ พอพลาดแฟร์เวย์ไปก็ทำให้ขึ้นช็อตสองยากอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องตีวันนี้เจอบังเกอร์เยอะ ค่ะ เอาจริงก็รู้สึกว่ามัน เราพยายามทำช็อตที่ที่เราตั้งตั้งใจดีที่สุดแล้ว แต่มันก็แบบออกมาไม่ได้ดีเท่าไหร่ ก็รู้สึกว่าแบบทำอะไรไม่ได้ค่ะตอนนั้นก็เลย ยอมรับแล้วก็ทำทำหน้าที่เราให้ดีต่อไปอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดคือถามว่าก็ก็เสียใจแต่ก็มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วก็เรียนรู้ไป พอสามกีติก็มาเบอร์ดี้ใช่ไหมคะลูกลูกนั้นก็ถือว่าโค้ชเข้าไปดีเลย ก็เป็นโมเมนตัมนิดนึง ก็จริงๆ อย่างที่บอกก็ พยายามเหมือนเล่นให้ตาม เกมที่เราตั้งใจไว้ แล้วก็ one shot at a time แล้วก็ ทำได้ดีก็ยอมรับกับผลค่ะ อืมก็อยากอยาก ก็บอกว่าอยากแน่นอนเราก็อยากให้ผลออกมาดีนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็ทำได้เต็มที่แล้ว อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่เราตั้งใจไว้ แต่ก็ ทำได้เท่านี้ก็ถือว่า happy แล้วค่ะรวมๆเพราะว่าอย่างที่บอก condition รอบบ่ายยาก แล้วก็พยายาม stay focus ตลอด แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดอะค่ะ ก็รู้สึกว่าแค่นี้ก็โอเคแล้ว เออก็ต้องกลับไปเอ่อ game plan นิดนึงค่ะ ตรงลมที่แบบว่าพอ pick up ลมแรงขึ้นเนี่ย ก็ approach ไม่ได้ดีเท่าไหร่ ถามว่าตีดีไหมตีดี แต่เหมือนเราเราเผื่อ คำนวณลมผิดไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบพลาดโอกาสแบบ พอตกบังเกอร์ปุ๊บก็ต้องแบบ lay up ออกมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นช็อตแบบนั้นที่แบบเออถ้าเราแก้ให้แบบ in play มากขึ้นก็น่าจะโอเค